คบกับเขมรนี่คบได้แต่เช้ายันเที่ยงเย็นมาคบไม่ได้หรอกหันหลังกลับมากัดเลยคบไม่ได้
แต่อย่าลืมว่าทหารเขมรเนี่ยไว้ใจไม่ได้คุณเห็นเขาทำดีกับเรางั้นคุณไปไว้ใจไม่ได้นะเดี๋ยวเขาตลบหลังเรายิ่งพวกเขมรแดงยิ่งไว้ใจไม่ได้เลยหนักกว่าเขมรเจ้าอีกนะเขมรแดงเนี่ยตลบหลังเรา
หันหลังปั๊บกัดเลยนะ
ไม่ได้เลย มันแอบยิงเราเป็นประจำนะครับพวกนี้ครับ
ทหารเขมรแดงนี่ถ้าเขาอยากได้ของเราเขาขออย่างเดียวแต่ถ้าเราอยากได้ของเขาเราต้องซื้อ ชอบขอ
วันนี้มาฟังสองทหารพรานค่ายปักธงชัยพูดถึงทหารเขมรสมัยสงครามช่องบกปี 2530
เจอ M79 ไปเจอ RVG ก็ไปเจอเราเขาตีกันหนี พอหนีเสร็จปั๊บนี่มันมีสองกลุ่มก็ลงไปเขมรไม่รอดสักคนนะครับก็ว่ากำลังพลนี่ในฐานประมาณ30คนนะ ไปเจอ หน่วยบริการพิเศษ838ที่คุมทหารเขมรรบอะ เรียบร้อยไม่มีเหลือสักราย ทั้งยวนทั้งเขมร
ช่วงผมเข้ามาใหม่ๆก็จะมีทหารเขมรแดงอยู่หน้าแนวเรานะทีนี้เราก็ไปตั้งฐานกับเขมรแดงตั้งอยู่ด้วยกัน
ผู้ที่มีความรับผิดชอบหรือลูกหลานทหารรุ่นหลังๆในฐานะที่พ่อเป็นทหารเก่านะ เป็น ทหารที่เคยอยู่รบในสงครามนะเป็นทหารผ่านศึกและตอนนี้ก็แก่แล้วเป็นพลเรือนคนนึงนะก็อยากจะบอกลูกหลานที่กำลังทำหน้าที่ รักษาประเทศชาติ บ้านเมืองอยู่ในขณะนี้ ว่าถึงเวลาแล้วตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าเรามีศึกสงครามชายแดน ก็ขอให้ทำ ด้วยความมุ่งมั่นและทำอย่างเต็มที่ดินแดนแถวที่มันมีเรื่องเนี่ย มันเป็นของไทยนะถ้าหลุดหน้าผาก็เป็นเรื่องของมึงนะอันนี้พ่อเคยไป สมัยรบช่องบกมาเห็นเลยถ้าแนวขอบสันเขาเนี่ย มันเป็นหน้าผาเพราะนั้นทุกอย่างมันเป็นของไทยก็อย่าให้มันมาลุกล้ำ อย่าให้มันมาก่อกวนนะ ก็ขอฝากลูกหลานในฐานะที่เป็น ทหารรุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นอะไรเนี่ยนะขอให้ลูก มุ่งมั่นทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการรักษาอธิปไตยของชาติก็ขอบคุณ
ครับผมครับขอบคุณครับ